มนุษย์ไฟฟ้าอัศวินพิทักษ์โลก ตอนที่ สิบห้า โรงไฟฟ้าขยะ
พ่อคะ แองจี้สงสัยว่าขยะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ไหมคะ
ได้สิลูก ถ้าเป็นขยะจำพวกแก้ว กระดาษ กระป๋องเครื่องดื่ม พลาสติก โลหะ ก็สามารถเอาไปรีไซเคิลแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และขยะก็ยังสามารถผลิตไฟฟ้าได้ด้วยนะลูก
จริงเหรอคะพ่อ
จริงครับแองจี้ สำหรับประเทศเรามีปริมาณขยะประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ล้านตันต่อปี โดยขยะที่ถูกนำกลับมาใช้ใหม่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ และถูกนำไปกำจัดอย่างถูกต้อง สี่สิบสองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ยี่สิบหกจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นขยะที่ไม่ได้รับการจัดการครับ ขยะที่ถูกนำไปกำจัดอย่างถูกต้อง และขยะที่ไม่ได้รับการจัดการ สามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตไฟฟ้าทั้งประเทศ ส่วนจะเอาไปผลิตไฟฟ้าได้ยังไง ดอกเตอร์อี รออยู่แล้วครับ
การนำขยะมาผลิตไฟฟ้านั้นมีหลายวิธีด้วยกันครับ บางแห่งจะนำขยะไปเผาให้เกิดความร้อนเพื่อผลิตเป็นไอน้ำ แล้วไอน้ำก็จะไปหมุนกังหันไอน้ำที่ต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า แต่ก็มีหลายแห่งที่นำขยะไปหมักในบ่อหมัก หรือไปฝังในบ่อฝังกลบขยะ จนเกิดเป็นก๊าซชีวภาพ แล้วค่อยนำไปผลิตไฟฟ้าครับ
ว้าว มีวิธีเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนวันนี้มนุษย์ไฟฟ้าขอลาไปก่อนนะครับ